สวัสดีค่ะ ปกติเวลาเราพูดถึงอัลไซเมอร์เนี่ยนะคะ ภาพในหัวก็คือเรื่องสมองเสื่อม ความจำหายอะไรแบบนั้นเป็นหลักเลย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เข้าใจกันแบบนั้น
แต่ว่าเออจริง ๆ แล้วเหมือนจะมีงานวิจัยใหม่ ๆ ที่ออกมาบอกว่า เฮ้ย มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องสมองอย่างเดียวนะคะ อาจจะกระทบไปทั้งร่างกายเลย
ใช่เลยครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือมีงานวิจัยล่าสุดเลยนะครับ ตีพิมพ์ในวารสารนิวรอน เขาไปศึกษาในเอ่อแมลงหวี่
แมลงหวี่เหรอคะ ตัวเล็ก ๆ เนี่ยนะ
ครับผม ถึงจะตัวเล็กแต่ว่ากลไกชีววิทยาพื้นฐานหลายอย่างเนี่ย มันคล้ายกับของมนุษย์เราเลยทำให้เราศึกษาอะไรบางอย่างได้เร็วขึ้น เห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ น่าสนใจ งั้นวันนี้เรามาลองเออเจาะลึกข้อมูลตรงนี้กันหน่อยดีกว่าว่า งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาค้นพบอะไรบ้าง โดยเฉพาะเรื่องโปรตีนเจ้าปัญหา สอง ตัว อะไมลอยด์เบต้า สี่สิบสอง กับทาวว่ามันส่งผลนอกเหนือสมองยังไงบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มที่ตัวแรกก่อนอะไมลอยด์เบต้า สี่สิบสอง นะครับ จากงานวิจัยนี้เนี่ยพบว่าตัวเนี้ยมันจะพุ่งเป้าไปที่ระบบประสาทเป็นหลักเลย
ระบบประสาทโดยตรงเลย
ครับทำให้เซลล์ประสาทหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยทำงานผิดปกติไป หรืออาจจะถึงขั้นเอ่อตายไปเลย โดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวกับการรับความรู้สึก
รับความรู้สึกอย่างเช่นอะไรคะ
ก็พวกการมองเห็น การได้ยิน แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการได้กลิ่นครับ
อืม การได้กลิ่นนี่คุ้นๆนะคะ เหมือนเคยได้ยินว่าเป็นสัญญาณแรก ๆ ของอัลไซเมอร์ในคนหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ จุดนี้เชื่อมโยงกันพอดี แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ในเซลล์ประสาทของแมลงหวี่ที่โดนผลกระทบจากอะไมลอยด์เนี่ย นักวิจัยเขาเจอว่ามีเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อ lactate dehydrogenase หรือ แอล ดี เอช เนี่ย มันสูงขึ้นผิดปกติ
แอล ดี เอช มันคืออะไรคะเอนไซม์ตัวนี้
เออมันเหมือนเป็นตัวบ่งชี้ว่าเซลล์กำลังเครียดหรือว่าได้รับความเสียหายครับ พอเซลล์มีปัญหา มันจะปล่อย แอล ดี เอช ออกมามากขึ้น
อ๋อ เหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยของเซลล์
มันเลยเหมือนเป็นการตอกย้ำว่า เออ มันมีความผิดปกติเชิงเมตาบอลิซึมเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วก็อาจจะเป็นสะพานเชื่อมปัญหาในสมองกับผลกระทบที่อื่นในร่างกายได้
เข้าใจแล้วค่ะ อันนั้นคืออะไมลอยด์แล้วโปรตีนอีกตัวล่ะคะ ทาว มันเหมือนหรือต่างกันยังไง
ตัวทาวนี่เอ่อดูเหมือนจะต่างออกไปพอสมควรเลยครับ คือผลกระทบมันจะแบบว่ากว้างกว่ามาก ไม่ได้จำกัดแค่ในระบบประสาท
กว้างกว่านี่คือยังไงคะ ไปถึงไหนบ้าง
มันส่งผลไปถึงเซลล์และอวัยวะอื่น ๆ ด้วยครับ อย่างเช่น เขาพบว่ามันไปกระทบการทำงานของเซลล์ใน fat body ของแมลงหวี่
Fat Body คือส่วนไหนคะในแมลงหวี่
มันเทียบได้กับเอ่อตับ แล้วก็เนื้อเยื่อไขมันในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือในคนเรานี่แหละครับ และโปรตีนทาวเนี่ยมันไปทำให้เมตาบอลิซึมไขมันในเซลล์พวกนี้เปลี่ยนไป ขนาดของหยดไขมันในเซลล์ก็เปลี่ยนตามระยะของโรคเลย
โห มีผลต่อไขมันด้วย
ใช่ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่เคยเจอในหนูทดลองเหมือนกัน แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องที่ว่าไขมันบางชนิดมันมีผลต่อการเกิดอัลไซเมอร์ในคนเราด้วยครับ
แสดงว่าผลของเทานี่มันแผ่ขยายไปจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องไขมัน มีระบบอื่นอีกไหมคะที่โดนผลกระทบ
มีครับ เขาเจอการเปลี่ยนแปลงในเซลล์ลำไส้ด้วย ซึ่งก็ตรงกับงานวิจัยในสัตว์ฟันแท้อื่น ๆ ที่บอกว่าโปรตีนเทามันทำให้ลำไส้เสื่อมได้เหมือนกัน
ไปถึงลำไส้เลย
ครับ แล้วก็ยังมีอีกนะ พบว่ามันไปลดความสามารถในการสืบพันธุ์ของแมลงหวี่ตัวผู้ลงด้วย
จริงเหรอคะ อันนี้น่าแปลกใจ
ครับ ก็น่าคิดนะครับ เพราะว่ามันก็มีการศึกษาในคนเราที่ชี้ว่าเอ่อระดับฮอร์โมนเพศที่ลดลงเนี่ย มันสัมพันธ์กับความเสี่ยงอัลไซเมอร์ที่สูงขึ้นเหมือนกัน
อืม อืม ผลกระทบเชิงระบบนี่ชัดเจนมากเลยนะคะสำหรับเทา
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าทึ่ง แล้วก็อาจจะน่ากังวลที่สุดด้วยฮะ คือการมีโปรตีนทาวในเซลล์ประสาทเนี่ย มันเชื่อมโยงกับการเร่งความเร็วของความชราทางชีวภาพ
เร่งความชรา หมายความว่ายังไงคะ
คือเหมือนมันไปกดปุ่มเร่งให้นาฬิกาชีวภาพในเซลล์ทั่วร่างกายของแมลงหวี่เนี่ย มันเดินเร็วขึ้นครับ ทำให้เกิดความชราในระดับโมเลกุลเร็วขึ้นทั่วตัวเลย ไม่ใช่แค่ในสมอง
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเส้นแบ่งระหว่างโรคสมองเสื่อมกับความแก่โดยรวมมันเริ่มเอ่อเบลอๆไปเลย
ใช่ครับ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยว่า เอ๊ะ อัลไซเมอร์นี่มันคืออะไรกันแน่
แล้วพอจะอธิบายได้ไหมคะว่าทำไมโปรตีนทาวที่ดูเหมือนจะก่อปัญหาในสมองเป็นหลักเนี่ย มันถึงส่งผลกระทบไปได้ทั่วร่างกายขนาดนั้น กลไกมันเป็นยังไงคะ
อันนี้เป็นคำถามสำคัญเลยครับ นักวิจัยเขาก็มีแนวคิดที่เป็นไปได้อยู่นะครับ เขาเสนอว่าโปรตีนทาวในสมองเนี่ย มันอาจจะเข้าไปรบกวนระบบการสื่อสารระหว่างสมองกับร่างกาย
การสื่อสารระหว่างสมองกับร่างกายค่ะ
ครับ ลองนึกภาพว่าสมองต้องส่งสัญญาณไปควบคุมส่วนต่างๆ ผ่านจุดเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทที่เรียกว่าไซแนปส์ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
โปรตีนทาวเนี่ยมันอาจจะเข้าไปทำให้การจัดระเบียบหรือการทำงานของไซแนปส์พวกเนี้ยมันผิดเพี้ยนไป แล้วสัญญาณที่ส่งออกไปมันก็เลยเพี้ยนด้วย
อ๋อ เหมือนสัญญาณรบกวน
ประมาณนั้นครับ แล้วสิ่งที่สนับสนุนแนวคิดนี้ก็คือ เขาไปตรวจดูระบบประสาทที่ควบคุมลำไส้ของแมลงหวี่ พบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่จุดส่งสัญญาณ หรือ synaptic boutons เพิ่มจำนวนขึ้น แสดงว่าความผิดปกติที่เริ่มในสมองเนี่ย มันสามารถส่งผลออกไปไกลถึงเนื้อเยื่ออื่น ๆ อย่างลำไส้ได้จริง
สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ เหมือนกับว่ามุมมองที่เรามีต่ออัลไซเมอร์กำลังจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเดิมที่มองว่าเป็นโรคของสมองอย่างเดียว ตอนนี้มันกลายเป็นภาวะที่กระทบทั้งระบบร่างกาย
ๆ ถูกต้องครับ
โดยที่โปรตีนอะไมลอยด์กับทาวก็มีบทบาทต่างกัน อะไมลอยด์เน้นไปที่เซลล์ประสาท ส่วนทาวนี่เอ่อเล่นใหญ่กว่า คือกระทบหลายระบบ แถมยังไปเร่งให้ร่างกายแก่เร็วขึ้นอีก
ใช่เลยครับ นี่เป็นการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญเลยก็ว่าได้นะ การมองอัลไซเมอร์ในภาพที่กว้างขึ้นแบบนี้ว่าเป็นโรคที่ส่งผลต่อทั้งระบบเนี่ย มันอาจจะเปิดทางไปสู่เอ่อแนวทางใหม่ๆ ในอนาคต
แนวทางใหม่อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องการวินิจฉัย อย่างเช่นการใช้ค่า แอล ดี เอช ที่เราคุยกันตอนต้น มาเป็นตัวบ่งชี้ความเสี่ยงหรือระยะเริ่มต้น หรืออาจจะนำไปสู่การพัฒนาการรักษาที่ไม่ใช่แค่มุ่งเป้าไปที่สมองอย่างเดียว แต่เป็นการดูแลผลกระทบต่อระบบอื่นๆ ควบคู่กันไปด้วย
อืม ก็น่าสนใจมากค่ะ เพราะถ้าเราเข้าใจผลกระทบที่กว้างขึ้น เราก็อาจจะรับมือกับมันได้ดีขึ้น
ครับผม
ฟังดูแล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ คือถ้าโปรตีนที่ปกติเรามองว่ามันเชื่อมโยงกับโรคสมองเสื่อมอย่างอัลไซเมอร์เนี่ย มันสามารถไปเร่งความชราของทั้งร่างกายได้จริงๆ
ครับ
มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิด ระหว่างความเสื่อมของระบบประสาท กับกระบวนการชราภาพโดยรวมของร่างกายหรือเปล่า แล้วการที่เราหันมาสนใจจัดการผลกระทบเชิงระบบพวกนี้ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่กุญแจสำหรับรักษาอัลไซเมอร์ส แต่อาจจะเป็นกุญแจในการชะลอหรือรับมือกับความชราในภาพรวมด้วยก็ได้ อันนี้น่าคิดมากๆเลยค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้เราต้องไปศึกษาหาข้อมูลกันต่อจริง ๆ ครับ